เขาอยากมาสัมผัส อยากมาดู ว่ามีเยอะมีมากขนาดไหน อาจารย์ชูก็พร้อมที่จะต้อนรับนะครับตอน เล่น stream เรียว หรือชาว creator จะได้มีบทบาทมาร่วมปฏิสัมที่เราปรับเป็นลานนะครับ เป็นลาน เพื่อจะได้เป็นที่ชุมนุม รวม คน ผม พื้นที่เราเตรียมต้อนรับเพื่อนๆมันกว้างนี้ มีความสุขกับมะม่วงงาช้างแดง กันนะครับ <laughs> หอมนุ่ม เนื้อ จะ สีสดใส ออกเหลือง เข้มๆนะครับพันกันตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะไปที่ลานมหาชูโดยเฉพาะงาช้างแดงเขียวเสวย น้ำดอกไม้ โชคอนันต์โดยเฉพาะ ชื่อสบายสบาย ครับผม <laughs> หอมนุ่ม เนื้อ จะ สีสดใส ออกเหลือง เข้มๆนะครับขวางมากนะครับพี่น้อง ครับ และแล้วที่เรียกมานี้เป็นชื่อที่มีชื่อเสียงมากในการ ส่งออกสบายสบาย ครับผม <laughs> ทุกวันทุกวัน ลูกไหนที่สุกและก็ลูกไหนที่แก่เต็มที่เราก็เอาไปทานกันนะครับ และก็จะมา เจอกันแล้วนะครับ นอกห่อเป็นยังไงบ้างเนาะสุกหรือยังมีพ่อค้าแม่ขายบางท่านอยากจะชิมดูเขาก็มาขอชิมซื้อไปด้วยนะครับ เหลือประมาณตอนนี้เรา ให้อยู่ประมาณไม่เกิน10ต้นนะครับไม่เกิน10ต้นนะครับ นี้คือสายพันธุ์ใหม่โดยเอาสายพันธุ์ มะม่วงวันนี้เราก็ ร้อนเหมือนเดิมอากาศก็ ร้อนมากเหมือนเดิมนะครับมีพ่อค้าแม่ขายบางท่านอยากจะชิมดูเขาก็มาขอชิมซื้อไปด้วยนะครับ เราก็มาถึงต้นมะม่วงที่เราอยากทุกวันทุกวัน ลูกไหนที่สุกและก็ลูกไหนที่แก่เต็มที่เราก็เอาไปทานกันนะครับ และก็ขวางมากนะครับพี่น้อง ครับ และแล้วที่เราปรับเป็นลานนะครับ เป็นลาน เพื่อจะได้เป็นที่ชุมนุม รวม คน เมื่อเดินอ้อมมา มันก็จะมีสีสันแบบนี้นะครับ เพราะว่าต้นนี้ดกกว่า มะม่วงชนิดนี้เขาเรียกว่า งาช้างแดงครับ จะมีรสชาติหวาน มะม่วงชนิดนี้เขาเรียกว่า งาช้างแดงครับ จะมีรสชาติหวาน ที่จริงเราปลูกไว้ หลายต้นนะครับตอนนี้เราก็ มา ดัดแปลงเป็นสายผม พื้นที่เราเตรียมต้อนรับเพื่อนๆมันกว้าง วันนี้เราก็ ร้อนเหมือนเดิมอากาศก็ ร้อนมากเหมือนเดิมนะครับมีพ่อค้าแม่ขายบางท่านอยากจะชิมดูเขาก็มาขอชิมซื้อไปด้วยนะครับ แดงกันไปเลยนะครับเราออกเดินทางกันไปเลย นะครับการมหาชูโดยเฉพาะงาช้างแดงเขียวเสวย น้ำดอกไม้ โชคอนันต์โดยเฉพาะ ชื่อสบายสบาย ครับผม เหลือประมาณตอนนี้เรา ให้อยู่ประมาณไม่เกิน10ต้นนะครับไม่เกิน10ต้นนะครับ นี้คือสัตว์ที่เรียกมานี้เป็นชื่อที่มีชื่อเสียงมากในการ ส่งออก วันนี้เราก็ ร้อนเหมือนเดิมอากาศก็ ร้อนมากเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเดินอ้อมมา มันก็จะมีสีสันแบบนี้นะครับ เพราะว่าต้นนี้ดกกว่าม่วงเขียวเสวยและมะม่วงแก้วมาเสียบแทนนะครับ เรา ไม่ให้ มะม่วงชนิดนี้เหลือเยอะ คงจะที่เรียกมานี้เป็นชื่อที่มีชื่อเสียงมากในการ ส่งออกสายพันธุ์ใหม่โดยเอาสายพันธุ์ มะม่วงเขาอยากมาสัมผัสอยากมาดู ว่ามีเยอะมีมากขนาดไหนอาจารย์ชูก็พร้อมที่จะต้อนรับนะครับหอมนุ่ม เนื้อ จะ สีสดใส ออกเหลือง เข้มๆนะครับทุกวันทุกวัน ลูกไหนที่สุก และก็ลูกไหนที่แก่เต็มที่เราก็เอาไปทานกันนะครับ และก็เขาอยากมาสัมผัสอยากมาดู ว่ามีเยอะมีมากขนาดไหนอาจารย์ชูก็พร้อมที่จะต้อนรับนะครับตอนที่เราปรับเป็นลานนะครับ เป็นลาน เพื่อจะได้เป็นที่ชุมนุม รวม คนคง มะม่วงชนิดนี้เขาเรียกว่า งาช้างแดงนะครับ จะมีรสชาติหวานจะมา เจอกันแล้วนะครับ นอกห่อเป็นยังไงบ้างเนาะสุกหรือยังมะม่วงเขียวเสวยและมะม่วงแก้วมาเสียบแทนนะครับเรา ไม่ให้ มะม่วงชนิดนี้เหลือเยอะ คงจะที่เรียกมานี้เป็นชื่อที่มีชื่อเสียงมากในการ ส่งออกจะมา เจอกันแล้วนะครับ นอกห่อเป็นยังไงบ้างเนาะสุกหรือยังที่เรียกมานี้เป็นชื่อที่มีชื่อเสียงมากในการ ส่งออกผม พื้นที่เราเตรียมต้อนรับเพื่อนๆมันกว้าง จะมา เจอกันแล้วนะครับ นอกห่อเป็นยังไงบ้างเนาะสุกหรือยังแดงกัน ไปเลยนะครับเราออกเดินทางกันไปเลย นะครับทุกวันทุกวัน ลูกไหนที่สุกและก็ลูกไหนที่แก่เต็มที่เราก็เอาไปทานกันนะครับ และก็มีพ่อค้าแม่ขายบางท่านอยากจะชิมดูเขาก็ มาขอชิมซื้อไปด้วยนะครับ เหลือประมาณตอนนี้เรา ให้อยู่ประมาณไม่เกิน10ต้นนะครับไม่เกิน10ต้นนะครับ นี้คือเหลือประมาณตอนนี้เรา ให้อยู่ประมาณไม่เกิน10ต้นนะครับไม่เกิน10ต้นนะครับ นี้คือมะม่วงเขียวเสวยและมะม่วงแก้วมาเสียบแทนนะครับเรา ไม่ให้ มะม่วงชนิดนี้เหลือเยอะ คงจะสบายสบาย ครับผม มีพ่อค้าแม่ขายบางท่าน อยากจะชิมดูเขาก็มาขอชิมซื้อไปด้วยนะครับ มะม่วงชนิดนี้เขาเรียกว่า งาช้างแดงนะครับ จะมีรสชาติหวานหอม พื้นที่เราเตรียมต้อนรับเพื่อนๆมันกว้าง ที่เราปรับเป็นลานนะครับ เป็นลาน เพื่อจะได้เป็นที่ชุมนุม รวม คน เราก็มาถึงต้นมะม่วงที่เราอยากจะมา เจอกันแล้วนะครับ นอกห่อเป็นยังไงบ้างเนาะสุกหรือยังภาพความเป็นจริงมะม่วง